อันนี้บินไปหรือยังเนี่ย
บินไป3 ไฟล์แล้วครับ
อ๋อ ไฟที่4กำลังจะมาใช่ไหม ไฟที่5 6 7
3 ไฟนี่คือตกทุกไฟเลยนะ
จริงป่ะลำนี้สวยนะครับลำนี้สวยใช้แบตก้อนเดียวด้วยนะครับ แบตไปเฉี่ยวพื้นมาโอ้โหเล่นโหดเลยโหดมากเลยโหดจนแบตเป็นรอยเลยดูดิ เนี่ยดูดิ แบตเป็นรอยเลยนะครับ ปิงปงปิงปลานะครับ ปิงปลาเข้าปิงปลาออกลมแรงไม่สนใจนะครับน้องฟองบอกเอาอยู่โอ้ของใครวะเนี่ยดูอินดี้มากเลยอะลำเนี้ย
ในราคาตลาดไม่ได้พิเศษอะไร พิเศษตัวเรื่อง
ว่าภาพมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆมันจะเป็นภาพจาก โดรนที่เป็นภาพจากอนาล็อกนะครับ
หยุดถ่ายพอดีเหมือนกัน
เออ
เนี่ยโฟม
โอ้โห
ไอ้
โฟมทำว่ะ อันนี้พันอะไรฮะเนี่ย พันอะไรเนี่ย แล้วคนพันอะไรนะคน <laughs> แล้วอยู่ดีมันก็บังคับไม่ได้มันก็ล่วงไปเลยโหอยู่โน่นนะฮะ
นี่ฝังลงไปมิดนี่นะฐานการถ่าย
โอ้โห before ไม่ได้
32
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันหยุดวันรัฐธรรมนูญนะครับเป็นวันที่ บรรดาเหล่านักบินทั้งหลายนะครับต้องมาเจอกันที่สนามบินโกโก้วันนี้มากันเพียบเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย มากันเพียบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้กับเพื่อนๆได้ดูว่ามีใครมาบ้างแต่ที่แน่ๆเลยนะครับมี น้องฟองนะครับมีเฮลิคอปเตอร์ 3D โหดๆหนักๆมาให้กับเพื่อนๆได้ดูอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เขาพาเพื่อนของเขามาด้วยนะครับผมก็ไม่รู้จักหรอกว่าเป็นใครนะครับเพื่อนๆก็ มีเครื่องบินนะครับผมที่เอามาก็มีฮอนะครับ มีฮอแล้วก็มีเครื่องบินปีกวันนี้เอาเทรนเนอร์มาบินชิวๆกันบ้างนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีน้องเจไดนี่อยู่ข้างๆผมเลยกำลังประกอบเครื่องบินอยู่นะครับ ที่สำคัญเขาก็พาแม่บ้านมาด้วยนะครับวันนี้นะครับ ไปไหนติดกันเป็นแตงเมเลยนะครับใช่ป่ะ <laughs> เหมือนเดิมนะครับบนลำนี้ก็ Extra 3D นะครับ
มีไฟด้วยนะพี่เอกเนี่ย
ฮะมีไฟด้วยเหรอ
ใช่เรียงคืน
พี่ก็มีเหมือนกันเหรอไฟราคะ พี่ก็มีเหมือนกันเหรอไฟราคะ นี่ โอเคสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ อันนี้บินไปหรือยังเนี่ย
บินไป3 ไฟล์แล้วครับ
อ๋อ ไฟที่4กำลังจะมาใช่ไหม ไฟที่5 6 7
3 ไฟนี่คือตกทุกไฟเลยนะ
จริงป่ะ
ดับ
ตกอะไร ตกใจฮะ อันนี้ไล่เรียงกันเลยดีกว่า อันนี้เป็น มันเมื่อก่อนมันจะเหมือนไอ้เนี่ยว่ะ อะไรวะที่เคยเล่นอยู่ลำหนึ่งอ่ะเป็นของ ALZ อ่ะ คล้ายๆกันเลย แต่ว่ามันพังไปแล้ว แล้วมันไม่มีอะไร ตัวนี้ i7 เดี๋ยววันนี้ได้ชมแน่นอนนะครับ โหดๆฮาๆมันๆกันเลยนะครับ แล้วก็ลำนี้ก็รอขึ้นอยู่นะครับ กับ Good Sky สวยลำนี้สวยนะครับลำนี้สวยใช้แบตก้อนเดียวด้วยนะครับ แบตไปเฉี่ยวพื้นมาโอ้โหเล่นโหดเลยโหดมากเลยโหดจนแบตเป็นรอยเลยดูดิ เนี่ยดูดิ แบตเป็นรอยเลยนะครับ
มันใส่เฟรม KV X7 แล้วทีนี้เฟรมมันถู
มันถูใช่ไหม
อยู่ด้านข้าง
อ๋อ
ใช่
<laughs> นึกว่า
มันถู
ไปถูดินมา อ๋อ บินโหดขนาดนั้นหยิบแล้วนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับพี่สยาม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะไปเป็นลูกมือร้านหน่อย โอ้มีไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วย ก่อนนั้นไม่ต้องเอาไว้นะ ออกให้หมดเลย โอ้โหโอ้โห แต่รอบมันดูไม่ค่อยดุนะ เพราะว่ามันดูเบาไปหมดเสียงมันไม่มีอะไรมันเป็นสายพานทั้งลำ ติ๊กตอกข้างนะครับ โอ้โห พิเรตฟลิปนะครับ เดินทางหงายท้อง เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็สลับกันกับเคอริเคนนะครับ เหมือนจะหลงแต่ไม่หลงนะ ไอคนดูหลงนะคนเล่นมันไม่หลงหรอก โอ้โห ปิงปงปิงปลานะครับ ปิงปลาเข้าปิงปลาออกลมแรงไม่สนใจนะครับน้องฟองบอกเอาอยู่ กระแทกหน้าไปทางนู้นนะครับกลับมาม้วนหัว ลากยาวไปทางขวานะครับ กลับมาเรียกรอบนะครับ เรียกรอบเรียกรอบ นานๆน้องฟ้องจะมาบินทีนะครับที่นี่ก็จะตื่นตาตื่นใจตัดหญ้าโชว์ ไม่ตัดนะครับใครตัดไปว่าจะกุดหลายหลายดอกเลยแหละ เออเออเออ เออเออ วันนี้ขาดน้องบิวอ่ะ มันเหมือนแบบบินอีลุงตุงนางท่าเธอนู่นนี่นั่นตามไม่ทันเลยนะกล้องผมเนี่ย เฮ้ยต้นโพเอาไว้นะเว้ย โอ้โหมาแล้วครับเรียกรอบมาแล้ว โอ้โห สุดๆ น่าจะจบแล้วล่ะ โหฮอมันทนรอบได้ดีมากเลยวะ ถึงจะรอบแค่ไหนก็ทนได้หมดเลยวะ สวยงาม อันนี้ลำละกี่บาทเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
น่าจะ
เขาให้มาใช่ไหม
เก็บนิดๆหน่อยๆรอบจะไม่แรงครับเพราะว่าแบตมันเล่นหลายไฟนี่เป็นแบตเก่า
ครับ สวยอ่ะ แล้วเพื่อนบินไหมเนี่ยเพื่อนเข้ามาด้วยเขาบินไหม
เพื่อนมาชมครับ
มาชมไม่ใช่นะเหมือนผมเลยผมมาถ่ายคลิป <laughs> ไม่ค่อยได้มาเล่นเท่าไหร่หรอก
ราคาตลาด
ไม่ได้ซื้อเยอะ
โอ้ของใครวะเนี่ยดูอินดี้มากเลยอะลำเนี่ย
เยอะเหมือนกันน่ะแต่มันเป็นราคาตลาดไม่ได้พิเศษอะไรพิเศษตัวเรื่องไปขอเศษไม้เศษอะไร
ของบังแน่เลยเนี่ย
พี่อุ๊ดขาวมากนะนี่
โหสวยว่ะลำเนี้ย ดู
สวยอ่ะ
ดูมันอินดี้ดีอะ
นี่ดิไม่บินแล้วสวยจอดโชว์พอแล้ว
จอดโชว์ก็พอ
คุยกับคนขับไหมล่ะ
เฮ้ยอะไรขึ้นวะ อ๋อ อ๋อ สวยสวยสวย ครับพี่เข็มขึ้นแล้วครับ X360 นะครับกล่อง Nexus นะครับวิทยุ Radio Master TX16S นะครับ โอ้วิทยุบินดีจังเลยอะ วิทยุแจ๋วเลยอะบินดีมากเลยวิทยุเนี่ยเอ้ยไม่ใช่
เป๊ะ
<laughs> นู่นนะฮะฮอไม่ใช่วิทยุนะครับวิทยุอยู่กับมือนะครับฮอคือบินนะครับ
ยินเดินทางก่อน ให้เดี๋ยวให้ชินการล้ำก่อนโห ล้ำ
แล้วแต่พี่เลยฮอของพี่อ่ะผมไม่รู้จะพูดอะไร เออเดินทางอย่างโหดอ่ะ สวยงามสวยงาม คนนี้ก็จะบิน 3D ได้นิดหน่อยนะครับไม่ได้บินมานานหลายปีนะครับช่วงนี้ก็ฝีมือ ก็คงจะร่วงไปหมดแล้วมั้งไม่รู้ดิ
มือหายไปหมด
ฮะ
ตอนนี้ไปเป็นนักวิ่ง
ตอนนี้เป็นนักวิ่งอยู่
ช่วงนี้
เดี๋ยวผมก็จะกลับไปวิ่งเหมือนกันเนี่ย นี่นะเดี๋ยวจะ flip ตีสักทีนะน่าจะ flip อะดูแล้ว
เหมือนพิษมันไม่ค่อยเป๊ะนะ
พิษไม่เป๊ะเหรอ
ไม่รู้อะไรมันย้วยตรงนี้
มันอ๋อ
เนาะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
แต่ว่าอันนี้รอบน้อยรอบเป็น2,500
รอบ 2,500
เฮดนะ เฮด
อ๋อเฮด
อันนี้ไม่ได้เปิดไอเดิลนะอันนี้บินธรรมดา
<laughs> รู้อยู่รู้อยู่
รอบน้อยไปหน่อยเอาไว้เดินทางตุยๆ
แปะมันต้องอย่างเงี้ยกา อย่างขอบข้างในเนี่ยนะ กาวยางทากรอบ
<laughs> มันชนกันเหรอ
ไม่โดนหรอก
อยู่ดีปีกหักเอง
ผมก็หยุดถ่ายพอดีเหมือนกัน
เออ
เนี่ยโฟมแกเอาโฟม
โอ้โห
ไอ้โฟม
เออโฟมทำว่ะ แล้วแบบมันแรงอะเนาะหนูนไปเก็บแล้วเนี่ยดูไปดูเดี๋ยวดูสภาพเครื่องบินเป็นยังไงวะเนี่ย ร่วงเลยใช่ไหม
ร่วงดิ
ตีโค้งเมื่อกี้บินโดรนถ่ายอยู่ แต่ว่าไม่ได้ไปถ่ายไม่ได้ถ่ายเป็น
ผมก็หยุดถ่ายพอดีเลยหยุดพอดี
ก็คงคิดว่ามันคงไม่มีอะไรอะเนาะโอ้โห ไปหากันอยู่นะครับตอนนี้ โอ้โห ลงจอดนะครับลงจอด น้ำมันจะหมดแล้วลำนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเครื่องบินเป็นยังไงบ้างนะครับมีปีกอยู่ข้างเดียวบินล่วงไปตรงนู้นนะครับ โอ้โห
ไม่ยอมถ่ายคอนเทนต์เลย
ผมถ่ายไปแล้วผมเอาโดรนถ่ายอยู่
เหรอ
ผมเอาโดรนบินนิ่งๆแล้วก็ถ่ายนะหันไปมา
เห็นป่ะ
เห็นแต่ว่ามันไม่ได้เป็นภาพ GoPro ไงมันไม่ได้เป็นภาพแบบ1080ไง
มันขาดกลางอากาศเห็นป่ะ
โอ้โห
ถามนักบินนะครับเป็นไงมั้ง
นักบินเป็นไงบ้างวะเนี่ย อันนี้ไม่ได้ชนกันเลยนะเนี่ย คือแบบว่าปีกหักบุบ
มันเจ็บ
บิ
ทำก็บินหล่นวะ
เก็บซาก
นกันโหดเกิน บินจนปีกหักกลางอากาศอะคิดดูแล้วกัน
ไอเราก็คิดว่ามัน
ไปขาดกลางอากาศเลยป้อง
จะไม่มีอะไร
ตัวไปนู่นว่ะ
มันบังคับไม่ได้แล้วไง
ข้างหนึ่งอะไม่ไฟจะลงบ้านเขา
ดีแล้วล่ะมันตกแถวเนี้ยพี่อย่าไปลงตรงนู้นเลย
มันไม่ตกก็ดีผมกดลง ไอ้มันตรงไปนู่นเลยกลางบอกพยายามเลี้ยงไม่เลี้ยงเราไม่เลี้ยงแล้วกดลงแม่งเลย
สภาพ แล้วอยู่ดีมันก็บังคับไม่ได้มันก็ล่วงไปเลย
มันบังคับได้อยู่
ประมาณนะ บังคับได้อยู่แต่
ใช่ก็ยัง up down อยู่แต่ทีนี้มันตรงไปได้อย่างเดียวเลยไง
อ๋อเลี้ยวไม่ได้
ใช่ถ้าเลี้ยวก็ดิ่งอยู่ดีแต่ทีนี้ไอ้การบอกให้เลี้ยงไปก่อนแล้วค่อยๆลดมันไม่ลดแล้วเพราะว่ามันอยู่สูงใช่ไหมล่ะ
ถ้าไปเรื่อยๆก็เข้าบ้านคน
ราคา เนี่ยหลังนี้เลยเนี่ย
ปล่อยลงดีกว่า
ผมก็เลยดาวลงเลย กดหัวมันลงเลยตุ๊บ
ดีแล้วล่ะพี่ตัดสินใจถูกต้องแล้ว อย่าให้คนอื่น
ได้
ดีไม่คงก็ไปตรงนู้น
เรียบร้อยไม่เก็บ แม่งฝังลงไปในดินอ่ะ
อืม
ไม่เป็นไร
เครื่องไม่เป็นไรแล้วเป็นแต่ตัวลำเป็นแค่ปีกเปลี่ยนปีกใหม่
ไอ้นี่หัวไปฝังอยู่ดินนะดินมันนิ่มอยู่ไง
อ๋อโอ้โหหนุนหัวอยู่โน่นนะฮะ
นี่ฝังลงไปมิดนี่นะถ่ายการถ่ายลง
โอ้โห before ไม่ได้เห็นเห็นแต่ after นะครับ
ถ้าไม่ดาวลงนะหลังคาแน่ๆเลย
ใช่มันถ่ายผมถ่ายจากภาพกล้องอนาล็อกเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดู แต่ว่าภาพมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆมันจะเป็นภาพจาก โดรนที่เป็นภาพจากอนาล็อกนะครับก็เป็นภาพแบบกำลังแบบปีกหักกลางอากาศนะครับแต่มันจะไม่มีเสียง มาแล้วนะครับลำนี้อินดี้นะครับอินดี้เลย
น้องเอารถเข้าตรงนี้ได้ไหม รถพูดถึงรถอ่ะ
กระบินเฉียวหัวไปเลย
เออมีเฉียวหัวไปเลย
เฮ้ย แต่ต้องออกกฎว่าห้ามเอาหมาเข้ามาในสนามบิน <laughs> โอ้โห
เมื่อก่อนเคยมาผม
เดี๋ยวไปบอกให้เขาไปจอดกวนเอารถมาจอดตรงนี้หน่อยได้ไหมครับเพราะว่ามันเป็นแนวเครื่องบินลงขึ้นลงไงเดี๋ยวจะอันตราย ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องบินชนรถครับเฮ้ยกัดปะเนี่ยกัดปะเนี่ย กัดปะไม่กัดใช่ไหม <laughs> เสียวไปหมดเลยนะเนี่ยโอ้โหเสียวมากเลย กลัวจะกัด แค่เจอก็เสียวแล้วนะ <laughs> เสียวไม่รู้เจอหมาหรือเจอคนก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคนะ เอารถมาจอดแนวนี้นะครับก็จะ บินขึ้นลงได้นะครับอันนี้เป็นแนวขึ้นลงของเครื่องบินนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าจอดตรงนี้จะปลอดภัยเพราะว่าจะไม่โดนเครื่องบินนะครับ
ยังไม่ไปลูก
ครับ อันนี้พันธุ์อะไรฮะเนี่ย พันธุ์อะไรเนี่ย
อ๋อพันปอมค่ะ
พันธุ์ปอมใช่ไหม อ๋อ
ไอ้อ้วน
ยังไม่กลับ
แล้วคนพันธุ์อะไรนะคนแล้วคนพันธุ์อะไรนะคนแล้วคนพันธุ์อะไรนะคน อุ้ยไปโดนอะไรมาเนี่ย ไปโดนอะไรมาเนี่ย
ไอเนี่ยค่ะเดินในหญ้าแล้วมันก็เลยคัน
เหรอ
ใช่
แล้วทายาเนี่ยมันก็จะหายเนาะ
ใช่ค่ะให้
เร็วๆนี่เห็นคุณ
อ๋อนี่น่ารักดีตัวนู้น
เร็ว
อันเตอร์ลงมานะ
โอเคขอบคุณมากนะครับครับไปแล้วครับ เราไปดูเครื่องบินกันต่อนะครับมาดูของสวยๆงามๆเสร็จแล้วก็มาดูเครื่องบินกันนะฮะ ครับก็ได้เวลาแล้วนะครับมืดแล้วนะครับมืดไวมากเลยนะครับเพื่อนๆแบบ 5:30ก็ตอนนี้ก็ 5:30แล้วมั้งมืดแล้ว คือต้องเลิกเล่นแล้วนะครับเพื่อนๆปกติเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะมาตั้งแต่ 5 โมงเช้าเลยนะครับ บินแบบทั้งวี่ทั้งวันเลยนะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ เข้าไปกดผลิตภัณฑ์นะครับ ทางด้านล่างด้านขวาของเพื่อนๆนะครับ ก็จะมีพวกเครื่องบินปีก หลากหลายแบบมาให้กับเพื่อนๆได้เลือกดูนะครับ แล้วก็กดสั่งกันได้เลยนะครับ ครับ ก็ขอฝากกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็เป็นรายได้ของช่องเอกสายหมุน นิดนึงนะครับ นิดนึง <laughs> โอเค ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง นะครับ แจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวมีอะไรมาให้กับเพื่อนๆได้ดูอีก แล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการฝึกบินเฮลิคอปเตอร์ต่ออีกนะครับ โอเค ก็สวัสดีครับ